เอ่อสวัสดีก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปแรกก็ว่าจะ Google Chrome แต่กลัวว่ามันจะไม่สะดวก เพราะว่าผมก็ไม่มี อะไรไม่มีแคมมาไม่มีกล้องเนาะ ทีนี้ก็จะสรุปตามของอาจารย์เลยแล้วกัน ก็จะเขียนและอธิบายไป ก็ส่วนเนื้อหาแรกๆเนี่ยที่อาจารย์เขาจะให้อธิบาย ยี่สิบห้า ข้อนะมันก็จะมีอย่างแรกก็คือ หนึ่ง เรื่องที่ หนึ่ง ที่ว่าเขาจะออกสอบอะ่ะ มันก็จะมีเรื่องของ หาลิมิต นะก็จะมีใช้ ลิมิตที่เราจะหาได้ก็จะมี สาม วิธี ก็จะมี หนึ่ง แยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบ แล้วก็อันที่สองที่หนึ่ง สอง คือ con conjugate conjugate อย่างเงี้ยแหละ อันที่สามก็โลปิตาล โลปิตาล โล มีเครื่องหมายเนี่ย อะไรวะ ลูกน้ำเนี่ย โฟโตฟี่ปะ แล้วก็ hospital เขียนไว้เนี่ย hot hospital คือโลปิตาล ภาษาอะไรมันฝรั่งเศสวะ แล้วก็คอมมา แล้วก็ rule ที่แปลว่ากฎ มีสามข้อ ซึ่งอาจารย์เขาสอนสองข้อแรก แต่ผมสอบถามแล้วแหละว่าไอ้ข้อสามเนี่ย มันสามารถทำได้ไหม อาจารย์เขาบอกว่าทำได้ในห้องสอบนะ ก็คือการการทำโลปิตาเนี่ย ก็คือมันจะ มันจะมันจะสะดวกที่สุดและง่ายที่สุด ถ้าใคร diff เป็นเนี่ย เพราะมันต้อง diff เป็นทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าเพราะว่าถ้า diff ไม่เป็นเรียนไม่จบแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแน่นอน เพราะว่า diff มันเป็นพื้นฐานต้อง diff ให้เป็น integrate ให้เป็นเหมือนบวกลบเหมือนบวกลบคูณหารเลย ใครบวกลบคูณหารไม่ได้ก็คงมาเรียนไม่ได้ แน่นอนถ้าใครอยากจะเรียนให้จบ แค่หนึ่งแค่สองแค่สาม แล้วก็ diff equate ถ้าใคร diff ไม่เป็น integrate ไม่เป็นมึงเตรียมตัวไม่จบ ทีนี้ วิธีที่สามมันจะง่ายสุด ทีนี้ไอไอเรื่องที่อาจารย์จะออกเนี่ยก็คือจะมีลิมิตใช่ไหมก็จะหาในสามวิธีนี้ แล้วก็อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องของการความต่อเนื่องด้วย ซึ่งอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้สอนนะ ความต่อเนื่องก็คือ เอ่อ ถ้าเราพิจารณาลิมิต เมื่อ a เข้าใกล้ เมื่อ x เข้าใกล้ a x คือตัวแปรเข้าใกล้ a a คือตัวเลข มันจะมีด้านบวก แล้วก็ x เข้าใกล้ a คือตัวเลขเนี่ยด้านลบ มีด้านบวกนี่เขียนสัญลักษณ์นี้ อันนี้เข้าใกล้ด้านลบ ใช่ไหม แล้วถ้าสมมุติว่า สมมติมันมีเส้นกราฟเส้นกราฟหนึ่งปุ๊บ แล้วมันมีจุดแบ่งนี้ สมมตินี่เป็นพิกัด x y อันนี้เป็น x อันนี้เป็น y เส้นกราฟแล้วมันมีจุดจุดกลม blank ไว้อย่างเงี้ย แล้วถ่าย project มาที่นี่ อันนี้เป็น a อันนี้เป็น b แล้วกัน ก็คือ y อย่างเงี้ย ถ้าเราหาลิมิตที่จุดเข้าเข้าใกล้ a มันจะได้ b ใช่ไหม แต่ถ้ามัน blank ไว้ก็หมายความว่า หมายความว่าถ้าเราหาเข้าใกล้ a ทางลบ อันนี้คือทางลบใช่ไหม อันนี้คือทางทางบวกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม x บวกอยู่ทางนี้ ลบอยู่ทางนี้ คือปกติแล้วลิมิตที่หาค่าได้อะ มันก็จะทำให้ถ้าเมื่อเมื่อ x เข้าใกล้ a ทางบวกกับลบแล้วเนี่ย มันจะได้ค่า b แต่ถ้ามัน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 มีการ blank blank ไว้ก็คือไม่มีเส้นกราฟจุดณจุดเนี้ย แสดงว่ามันไม่มีมันหาค่าไม่ได้ เมื่อหาค่าไม่ได้ก็คือมันไม่ต่อเนื่องนั่นเอง ก็คือเรื่องความต่อเนื่องก็คือคำว่าเขาจงหาความต่อเนื่องของฟังก์ชันก็คือหาลิมิตนั่นแหละ ก็คือว่า มันต่อเนื่องกันที่จุดจุดหนึ่ง จุดนั้นก็จะเป็นจุดที่หาลิมิตได้แล้วก็ มีความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ก็คือลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวาพูดง่ายๆเมื่อแทนค่าข้างซ้าย เมื่อแทนค่าข้างซ้าย x ไปทางซ้ายมันเข้าใกล้จุด A ได้ค่า b ค่าหนึ่ง ก็คือค่า y อะค่าลิมิต ทางขวาได้ค่าหนึ่ง ถ้ามันเท่ากันแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชันนั้นมีความต่อเนื่อง